สวัสดีครับผมจิระฟอร์ดปทุมครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีครับ ห่างหายกันไปพอสมควรนะครับ มัวแต่วุ่นๆแต่งรถให้กับลูกค้าครับเคลียร์หลายเจ้า สำหรับคันนี้นะครับเป็นของ ลูกค้าคุณเอกภพครับ มาจากเชียงใหม่นะครับ จะเป็นรุ่น XLT ครับแคป 4x4 นะครับตัวนี้ราคา859,000 บาทครับ รอบคันก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวผมมาไล่ดูอีกทีหนึ่งว่าแต่ละจุดนะครับที่มีการ เพิ่มเติมเข้าไปมีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เริ่มจากตัว ไฟหน้าก่อนครับ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็น LED นะครับ Daylight Running Time รูป C clamp ตัวนี้ครับ ก็ได้เพิ่มเติมก็คือใส่ในส่วนของ นี่ครับเป็น รอบไฟหน้านะครับเพิ่มความดุดันเข้ามาอีกนะครับแล้วก็ กระจังหน้านะครับได้เปลี่ยนนะครับ เป็นฟอนต์ FORD สีดำด้านนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ request มาก็คือ อยากได้ รถที่พร้อมลุยนะครับ วิ่งทางลูกรังนะครับ ก็ขอเป็นยาง AT นะครับแล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมอนเตอร์นะครับ ขอบ 16 นิ้วนะครับยาง 26570 16 นะครับ ขอบคิ้วล้อตัวนี้ครับเป็นคิ้ว 6 นิ้วมีหมุดนะครับ 6 นิ้วนะฮะ แล้วก็ได้เสริมตัวนี้ครับราวหลังคานะครับเป็นแบบแปะติดนะครับ ไม่ได้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ คิ้วกันสาดนะครับ เบ้ารองกันรอยมือจับนะครับแล้วก็ด้านท้าย ก็จะมีในส่วนของ ฝาถังน้ำมันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวครอบไฟท้ายนะครับ ติดตั้งเพิ่มเข้ามาถ้าเดิมๆแล้วจะเป็นสีแบบ แดงๆนะครับเราก็เลยใช้สีที่เป็นดำด้านมาตัดนะครับ เพิ่มความสวยเข้ามาอีกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเดิมๆแล้วจะมีกล้องมองหลังช่วยถอยจอดอยู่แล้วนะครับ มาให้จากโรงงานนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารครับ ห้องโดยสารก็ ครับประมาณนี้นะครับก็เพิ่มกล้องนะครับ กล้องบันทึก หน้ารถแล้วก็นี่เลย เราไม่ต้องใช้ที่เสียบจุดบุหรี่นะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับ เขาทำมาเป็นช่องเสียบ USB มาให้เลยนะครับก็สามารถ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ภายในก็จะไม่ได้เพิ่มอะไรมากครับก็จะมี ที่เป็น เบาะแคปนะครับ ขออนุญาตเปิดเบาะแคป ก็จะมีเป็นเบาะแคปนะครับมาให้ ผมติดตั้งอันนี้คือติดตั้งเพิ่มนะครับเดิมๆแล้วคือจากโรงงานจะไม่มีแถมให้คือจะตัดตัวนี้ออกไปนะครับแล้วก็ผมเสริมที่เป็นเบาะพิงด้านหลังด้วยนะครับ พรมก็จะเป็นพรมกระดุมให้นะครับพี่ ปกติแล้วก็จะเป็นผ้ายางทั่วไปนะครับ คือใช้งานไม่ทนแล้วก็ดูแลค่อนข้างยากตัวนี้จะโอเคกว่านะครับก็ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้ผมได้เพิ่มตัว เขาเรียกเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้ครับ ของ GT Pro นะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของกันหนูมาให้ด้วยนะครับ ป้องกันหนูเข้าช่องแอร์นะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับตอนนี้ลูกค้ามาถึงแล้ว แทบไม่มีเวลารีวิวเลยครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ